วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ด้านการผลิตและพัฒนาครู การยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนา Soft Skill ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ในการนี้คณะครุศาสตร์และคณะร่วมผลิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มุ่งผลิตบัณฑิตครู สี่จุดศูนย์ ที่มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นครูพันธุ์ใหม่ที่มีคุณลักษณะ เป็นคนดี มีจิตสาธารณะ และมีทักษะวิชาชีพ โดยได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพครู จัดการเรียนการสอนและพัฒนาครูในท้องถิ่น ให้มีองค์ความรู้ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต นอกจากนี้ยังได้รับฟังแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เทคโนโลยีการเกษตร คณะวิทยาการจัดการ และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ที่มีการจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการกับการวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในแต่ละสาขาวิชา และในช่วงบ่ายวันเดียวกัน องคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุป แผนการสร้าง Soft Skill ให้กับนักศึกษา ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม พร้อมทั้งร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกับผู้นำนักศึกษา ในประเด็นการยกระดับกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาภาวะผู้นำให้กับนักศึกษา และเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอนของสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป และสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ทั้งนี้องคมนตรีได้สอบถามและให้คำแนะนำในการเยี่ยมชมของแต่ละสาขาวิชาด้วยความสนใจ